โคกหนองนาครูแบ้งค์สวัสดีครับ วันนี้เป็นตอนพิเศษนะครับก็คือ ได้ มารับยายที่ อำเภอห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณยายมาลีเป็นยายของผมเอง ฉีดวัคซีนครบ2เข็มแล้วก็ ดูสภาพร่างกายก็ประมาณเดือนกว่าๆพอดี เดือนกว่าๆเกือบ2เดือนหมดละ ฉีดวัคซีนไปแล้วนะครับ ก็เลย มารับเพราะว่าคิดถึงหลานๆที่อยู่อุดรนะครับ พอดีมารับก็ มีบรรยากาศสวยงามท้องทุ่งสวยงามนะครับนี่อันนี้ตอนนี้ก็นอนอยู่ สวนหลังบ้านนะครับไม่ใหญ่ครับสวนหลังบ้านปลูก อะไรบ้างอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูกันแล้วก็รอบๆเป็นทุ่งนานะครับแล้วเสริมอย่างหนึ่งมาเห็นที่เขากำลังฮิตกันไม่รู้ว่าราคาสูงราคาต่ำแต่คุณยายบอกว่า คุณยายก็ปลูกไว้ตั้งนานแล้ว นะครับมาดูกันมีอะไรบ้างบอนสีครับผม
ยายก็เอาออกมาชำเนี่ยมันก็สวยขึ้นเองมันอ่ะ
ยายใส่อะไรครับ
ใส่ไอ้ดินมันใต้ต้นมะขาม
อ๋อดินใบมะขาม
ใช่ใส่ดินใบมะขาม
ปกติเขาว่าให้ใส่มะนาวอันนี้เปลี่ยนเป็นใส่ดินมะขามนะครับ
ก็ปลูก ก็ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร
ดู สีสวยงามมาก
แต่ มันก็ขึ้นสวย
โอเคครับ คุณยายมาลี
เอา ส่งแปะเขาเบิงเนี่ย มันขึ้นสีนี่เลย
อ๋อ
ขึ้นมาเองเมื่อก่อนขึ้นอยู่อย่างนี้แหละอยู่มาหลาย
ตอนแรกขึ้นเป็นสีเขียวธรรมดา
สีเขียวอย่างนี้นี่ด่างๆอย่างนี้ด่างๆ
อ๋อแต่พอเอาดินต้นมะขามใส่ก็
พอ
ขึ้นเป็นด่างโอ้
ดินมันใบมะขามมันหล่นใส่ ดินใช่ไหมเราก็เอาตักเอาดินนั่นมาใส่ นี่เหมือนตัวนี้แหละเหมือนพวกนี้ นี่ทำใหม่ พอมันขึ้นมา
ครับ ห้วยทับทันนะครับศรีสะเกษนะครับใครสนใจนะครับคุณยายแนะนำได้นะครับ นี่ครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เป็นสวน หลังบ้านยายนะครับ ก็จะมี ต้นมะขาม มะม่วง จะมีต้นมะพร้าวเยอะครับเพราะยายทำ ขนมนะครับ ต้นมะพร้าวเยอะ ตอนนี้ก็นอนเปอยู่ บริเวณรอบๆก็จะเป็น ทุ่งนานะครับบรรยากาศดี เสานี้เสาเหล็ก แต่ก่อนนะครับเป็นเสา ออกอากาศเสาส่งสัญญาณเพราะว่า ไม่แน่ใจว่า ยาย หรือยายชุม นี่เป็นน้องของยาย เป็น ผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่า นะครับ